สหัสสเนตโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทยิ คาถาเบิกเนตรพระพุทธเจ้า วันนี้ก็สวัสดีวันพระนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะ คาถาพระพุทธเจ้านะคะ คาถาเบิกเนตรพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่า ใครก็ตามที่ท่องคาถาหรือสวดมนต์คาถาอันนี้แล้วคุณจะมีตาทิพย์ตาวิเศษไม่ใช่นะคะ แต่เป็นสิ่งที่เตือนให้เราดูนะคะว่า เรามีตาเนี่ยเราต้องรู้จักมองนะคะ รู้จักแยกแยะนะคะ มองในสิ่งที่ดีกับมองในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ มองแล้วควรจะนำมาปฏิบัติแบบไหนนะคะ ควรจะเลือกทางเดินของเราให้ถูกนะคะ ถามว่า คนเราจะมีตาทิพย์จริงไหม เดี๋ยวนี้มีนะเพื่อนๆจ๋านะ อะไรอยู่บนโลกใบนี้เราเห็นหมดนะ เราก็เห็นจากในโทรศัพท์เรานี่แหละจ้านะ ยิ่งพวกคุณทั้งหลายนะ ที่เป็นชาวครีเอเตอร์นะคะ แล้วก็ทำคลิปเรียวทำคลิปต่างๆ นานานะ คุณก็จะพบเจอนะ จะพบเจอสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้นะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าตาทิพย์นะ และนอกจากจะเห็นจากสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เราเรียกณปัจจุบันว่าเป็นตาทิพย์ตาวิเศษแล้วเนี่ยนะ คนบางคนเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีบุญนะคะ มีบุญมีวาสนานะ เรื่องบางเรื่องนะ ที่เราอาจจะไม่ได้เคยรู้มาก่อนเนี่ย เราก็จะได้รู้นะ ถ้ารู้นะ ได้สัมผัสนะคะ ไม่ว่าจะลับหลังเราเนี่ย จะมีใครทำอะไรที่ไหนด้วยดีหรือไม่ดีกับเราเนี่ย เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีคนที่ไปล่วงรู้และนำความเหล่านั้นมาบอกเรา เราก็จะกระจ่างนะคะ จะเข้าใจนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ความลับไม่มีในโลกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรนะคะ เราจะทำดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยนะ เราอย่าไปคิดว่าอุ้ยทำไปเถอะคนเขาไม่รู้ไม่ใช่นะเพื่อนๆจ๋านะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย มันจะมีคนรู้นะ เพราะว่าความลับเนี่ยมันไม่มีในโลกนั่นเองนะคะ วันนี้ไม่ได้มาว่าให้ใครหรือมาพูดเปรียบเปรยอะไรนะ แต่เห็นว่าเป็นวันพระนะจ๊ะนะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับพระกับเจ้าบ้างนะคะ นะ วันนี้ใครแวะมาชมคลิปก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขในทุกๆวันนะคะ สุขตลอดไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ ความดีที่เราทำนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่กับตัวเราเองนะ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะนะคะ สวัสดีวันพระทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ